สวัสดีครับพบกับเซลล์เมฆสายบันเทิงอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับคอกนะครับแต่เพลาเดิมนะครับบรรทุกสามตันครึ่งนะครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับโปรนี้นะครับดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจะได้ตามสภาพนี้เลยนะครับมาดูกันนะครับเราจะได้นะครับแม็ก นะครับล้อหน้านะครับตัว ขอบสิบแปดนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นยางซูเมกนะครับ ยางอยู่ที่ห้าสิบนะครับ ให้ยางหนาเพราะลูกค้าต้องการนะครับการบรรทุกและการความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับเราจะเป็นล้อกระทะผ่านะครับใช้บรรทุก ประมาณสามตันถึงสามตันครึ่งได้นะครับแต่ยางเรายางเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี อยู่นะครับตัวนี้นะครับเราให้นะครับขอบสิบห้านะครับตรงนี้เราก็ทำเป็นสายย่อให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็เราก็ให้แหนบ นะครับอีกอย่างที่ได้ก็คือแหนบสิบหกมิล นะครับเราให้แหนบสิบหกมิลนะครับข้างละสามเส้นนะครับพร้อมโช้คแกนใหญ่ยี่สิบมิลนะครับอีกอีกหนึ่งคู่ นะครับ ตัวนี้บรรทุกสามตันถึงสามตันครึ่งได้นะครับแล้วก็คอก นะครับเราจะเป็นคอกตัวของคอกซิ่งเพลาลอยเลยนะครับคอกตัวนี้จะเป็นคอกอ่าสูงเมตรสามห้านะครับตัวนี้ก็เอาไปเลยนะครับลูกค้ารายนี้นะครับเอาไปบรรทุกนะครับเกี่ยวกับ อ่าพวกเกษตรกรนะครับ ก็เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะไปจัดส่งให้ถึงที่นะครับที่บางเลนนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับโปรนี้นะครับดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้ตามนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ inbox นะครับหรือเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์แล้วทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับลูกค้าอาชีพอะไรนะครับได้หมดทุกอาชีพนะครับลูกค้ารายนี้ผมต้องบอกไปก่อนไว้เลยว่าเขาติดนะครับเรื่องเครดิตบูโรนะครับเขานึกว่าไม่ผ่านแต่ผมจัดให้เขาผ่านที่อื่นทำไม่ผ่านแต่ผมทำให้ผ่านนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับกับเซลล์เมฆสายบันเทิง อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ